เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
วันนี้แล้วสินะที่เราจะออกไปล่าทองคำกัน <laughs>
สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจัดกระจาย
เฮ้ยสะใจ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอ
ไก่ปิ้งจ้าไก่ปิ้งเสร็จแล้วมากินไก่ปิ้งกันแล้ว
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย มึงแดกไก่จนจะเป็นเกาอยู่แล้ว และย่างเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไหม้จนดำอยู่แล้วเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มึงเนี่ยนะสรรหาแดกจะไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าไหม้หมดแล้วเนี่ย
ผู้ชายไม่ต้องทะเลาะกันค่ะ อังกอร์มีนี่ค่ะ โปรตีนไข่ขาวจากดีม่อน 1 ช้อนโปรตีน 25 กรัม เท่ากับกินไข่ขาว 6 ฟองเลยนะคะ
6 ฟองเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องมาปิ้งไก่กินให้เป็นเกาแล้วนะตัวเอง
ดีจังเลย
รสช็อกโกแลตด้วยกินง่ายอ่ะเอาไปชง แล้วเรารีบไปล่าทองกัน
ล่าทอง
ใช่ทอง
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปลี่ยนแปลงสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่ ฝุ่นตลบกลบแผ่นดิน
ฝนจะตกแล้วอังกองทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อช่วยเพื่อน
ตนกนี้กระจัดกระจาย เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้
ถึงเวลาที่ฉันต้องแปลงร่างเป็นอังกอร์แล้ว
ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตามเมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเกรงครวญครำไปชั่วชีวิตเวรกรรมอังกอร์
โอ้ยดอกมันมากฝากตะไคร้
ใครเขาสั่งเขาสอนให้มึงให้อีควายกล้าปักมาก
มันว่าสวยมากมึงจริงมากฝากตะไคร้เนี่ย
อีดอกปักแล้วพาฟ้าก็ผ่านะมึงเห็นไหมสารแหน่
เลิกด่ากูสักที ไป
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้
กินดีม่อนกัน ก็แจกทองอยู่ไม่ต้องหากันละทองเนี่ย
แล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกมึงจะ
ดอก
ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตามเมื่อ
ปักทำไมตะไคร้